สวัสดีครับ วันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลและก็โม้ก่อนเกมครับ ในวันเสาร์ที่ 19 เวลา 18 นาฬิกาตรงสิงห์สเตเดียม เราก็จะเปิด สนามเจอกับทีมน้องใหม่ไทยลีกครับอุทัยธานี FC นี่เปิดสนามนัดแรกในไทยลีกที่บ้านตัวเอง ก็แพ้ทีมยักษ์ใหญ่อย่างแบงค็อกไป1-4 โดย 4 ประตูนั้นเกิดจากความผิดพลาดในเกมรับ ล้วนๆเลยนะครับ ก็ผมดูแล้วระบบที่อุทัยธานีเล่น 4-3-3 นี่มีนักเตะอยู่ 2 คนที่พอจะรู้จักก็คือเบอร์ 36 อ่องตูกับเบอร์ 7 สุมัญญา ซึ่งเป็น กองกลางตัวลุกแล้วก็เล่นริมเส้นก็ได้เล่นอะไรได้หมดอะตัวเบอร์ 7 กับเบอร์ 36 อะนอกนั้นก็จะเป็น ที่ผิดพลาดมากที่สุด น่าจะเป็นคู่เซนเตอร์ระหว่างเนติพงศ์ กับยุงแจนำของนักเตะเกาหลีเบอร์ 14 กับเบอร์ 15 คู่นี้นะครับที่เป็นคู่เซนเตอร์ของอุทัยซึ่ง ถ้าผมดูแล้วถ้าตัวไอวัฒนา พรายนุ่มซึ่งเป็นกลางรับของเขาเนี่ยแล้วเล่นไม่ประสานกับสุมัญญาแล้วก็เล่นไม่ประสานกับจีโอเบอร์ 9 อะไรนี่ก็ หรือว่าเล่นไม่ประสานกับอ่องตูเนี่ย ไอกลางรับเขาเนี่ยหลุดพอหลุดปุ๊บนี่จบอะคือ ที่เห็นนะครับคือพอหลังจากที่แบงค็อกเขาขึ้นนำไปเนี่ยเขาก็กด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 แล้วได้ลูกที่2แล้วเขาก็ผ่อนเกมแล้วก็ดึงเกมอยู่กลางสนามเสร็จแล้วเขาก็รอที่อุทัยพลาดปุ๊บเขาก็บุกแล้วก็ยิงทุกครั้งที่อุทัยพลาดเนี่ยก็คือโดนทำโทษหมดเลย เพียงแต่ว่าอุทัยมาตีเสมอในช่วงท้ายๆเกมจากไอ้เบอร์ 99 ซึ่งเป็นนักเตะผิวสีลิซิโก้อะไรสักอย่างโอ้โหอันนี้ตัวนี้เขาจะ ดัดผมทรงไอ้เหมือน hair lock อะไรก็ไม่รู้สักอย่างเหมือนเปรียครับแล้วก็ตัวนักเตะผิวสีตัวดำแข็งแรงมากแล้วก็ยิงเท้าซ้ายโคตรหนักวิ่งเร็วแต่ว่าโชคดีที่ผมดูนะเขาแข็งแรงแต่เขาไม่ค่อยฉลาด ก็ ขณะที่มาดูทีมเราก็เพิ่งบุกไปชนะเมืองทอง มาแบบที่เรียกว่าคือจับหืดขึ้นคอ การประสบความสำเร็จในการที่บุกไปเอา3แต้มกับเมืองทองได้นั้นนี่ถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้วก็ทำให้เห็นว่าเราซึ่งเน้นที่ระบบการเล่นมากกว่าตัวบุคคล เราหลายๆ ครั้งที่แฟนบอลก็ถามว่าตัวดังๆตัวดีๆทำไมไม่ซื้อมาตัวดังๆตัวดีๆไม่ซื้อมาไม่เท่าไหร่ยังปล่อยออกไปอีกไอ้ตอนนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องเงินปัญหาเรื่องเงินนี่คือเรื่องสำคัญแต่ขณะเดียวกันทีมทุกวันนี้เราอยู่ได้ด้วยระบบของเราที่ทำกันชัดๆนะตอนนี้คือ 4-4-2 4-4-2 นี่เป็นระบบบอลโบราณที่สุดแล้วครับไม่ว่าจะลุกจะรับแต่ส่วนใหญ่จะเน้นตั้งรับแล้วโต้กลับเร็ว คือไอ้ 4-4-2 เนี่ยข้อดีข้อเสียมันมีหมดนะครับแต่ว่าขอให้แค่นักเตะมีสภาพความฟิตมีความแข็งแกร่งปุ๊บเราเล่นระบบนี้ก็ได้ครับไม่จำเป็นจะต้องไปต่อเติมอะไรใหม่เพียงแต่ว่า หลังจากที่เราได้หน้าเป้าที่เป็นบิลมาเนี่ยเกมที่จะทำให้เราลุกหรือว่าเวลาโต้กลับเร็วเนี่ยแล้วเพื่อนๆขึ้นไม่ทันนักเตะบางคนขึ้นไม่ทันเนี่ยตัว บิลเนี่ยเขาสามารถดึงจังหวะแล้วดึงเวลาให้เพื่อนเนี่ยขึ้นมาช่วยทันได้ขณะเดียวกันลงไปช่วยเกมแล้วได้เช่นกันแต่ว่า ขอติงนิดนึงครับที่เรื่องที่โค้ชต้องไปกำชับนักเตะเราอีกครั้งหนึ่งเรื่องใบเหลืองใบแดงซึ่งผมเคยย้ำเมื่อหลายฤดูกาลก่อนมาแล้วเพียงแต่ว่าแมตช์ที่แล้วก็ไม่ได้ย้ำก่อนนั้นนี้ก็ขอย้ำเลยครับใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียงเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพชนะยังไงไม่ให้เจ็บตัวชนะยังไงให้ประทับใจคนดูสิ่งสำคัญที่สุดลงสนามทุกครั้งควรชนะครับ ตอนนี้มาย้อนมาดูว่า ถามว่าแมตช์นี้เราเปิดบ้านแล้วเจออุทัยทีมซึ่งเป็นน้องใหม่อย่างนี้ด้วยระบบการเล่นแบบนี้ด้วยนักเตะที่พอสูสีกับเราพอพัดโฟอย่างกับเราเนี้ย ใครจะได้3แต้มผมฟันธงนะตรงนี้เลยว่าถ้าเราไม่เป็นลมไม่หกล้มเองเรามีประตูอย่างน้อย1ประตูชนะ1ประตูได้3แต้มเหมือนกันครับชนะกี่ลูกก็ได้3แต้มครับเพียงแต่ว่าชนะยังไงในที่เราบอกแล้วว่าไม่ต้องเจ็บตัวชนะยังไงแล้วก็ให้ประทับใจคนดู เพราะว่าถ้าจะทำเรียกแขกก็ต้องเรียกกันตอนนี้ครับเพราะว่า ก็ขณะเดียวกันก็ต้องสโมสรเนี่ยครับต้องสื่อไปถึงแฟนบอลนะครับว่าเราจะเล่นระบบไหนเล่นยังไงเพราะไม่งั้นแฟนบอลบางกลุ่มเนี่ยก็จะเข้ามาบ่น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 กันเหมือนเดิมมายิงได้แล้วก็ไปตั้งรับยิงได้ก็ไปตั้งรับแหมถ้ามันมีแรงวิ่งอยู่ตลอดเกมหรือว่ามีนักเตะตัวจริงกับตัวสำรองเนี่ยสามารถ support และสับเปลี่ยนกันได้ตลอดทั้งเกม5คนเนี่ย5คนที่เราเลือกมาปุ๊บแล้วลงไปแทนแล้วเกมไม่เสียสมดุลมันก็ไม่มีปัญหาครับแต่ว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย5คนเนี่ยนักเตะ5คนที่เราเปลี่ยนให้ดูนะครับว่าสมดุลเราเสียบางจุดเพราะว่านักเตะบางคนนะครับบางคนยังไม่เข้าใจระบบแล้วก็ พื้นที่ตัวเองที่จะต้องรับผิดชอบกับ ผิดแล้วก็ยืนผิดตำแหน่งยืนผิดพื้นที่จึงหลายๆครั้งทำให้เราเกือบจะหลุดและก็เสียประตูโชคดีที่ว่าเมืองทองเขาทำไม่ได้เองเมืองทองทำไม่ได้เองอย่างน้อยตั้ง6ครั้งเอาเป็นว่าเพื่อนๆครับ ถ่ายทอดช่องไหนผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าในดูฟรีมันมีหมดนะครับพิมพ์เข้าไปครับดูไทยลีกฟรีใน Facebook ก็น่าจะมีอะไรก็จะมีพิมพ์เข้าไปถ้าจะให้ดีครับรักกันจริงแล้วก็ส่งเสริมฟุตบอลในบ้านเราแล้วก็สำนึกรักท้องถิ่นถ้ามีก็ ไปดูเชียร์กันที่สนามครับ เดี๋ยวเจอกันวันนั้นนะครับเพื่อนๆครับถ้าใครเจอผมก็เรียกตะโกนถ่ายรูปกันได้นะครับเอาไว้เป็นที่ระลึกกันแล้วก็ไปดูในเพจผมบาย ด้านนี้ผมยังมั่นใจในนักเตะและทีมงานครับว่าเราจะมาแบบดีๆแล้วก็เล่นให้มันสนุกแล้วก็ประทับใจแฟนบอลทุกคนครับ โอ้เบียร์ ได้เงินซีเกมยัง